สวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะ ผู้มีบุญบารมีมากทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกันกับเมย์เนตรนภานะคะ แบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ วันนี้นะคะเมย์มาแบ่งปันหลายเกจิเลยนะคะ อย่างเช่นหลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่คีบนะคะ พระอาจารย์ไก่นะคะหลวงพ่อคูณนะคะ มีมาให้แบ่งปันนะคะ เมย์รับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชเลยนะคะ รับประกันตลอดชีพนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จะส่งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศค่าส่งตามจริงในประเทศจะส่งฟรีนะคะ พิกัดหน้าร้านมีชัดเจนนะคะ พิกัดหน้าร้านนะคะ อยู่ที่ ในตัวปตทนะคะ ปตทเลี่ยงเมืองนะคะ ห่างจากก่อนถึงโกลบอลเฮาส์นครพนมนะคะ อยู่ในนี้เลยนะคะ ถ้าใครเข้ามาก็อยู่ใกล้ก็มารับชมที่ร้านได้เลยนะคะ มีบัตรรับประกันพระแท้ให้นะคะ รับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชเลยนะคะสำหรับ พระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะอ่ะมา ดูกันเลยนะคะ ว่าองค์แรกมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากองค์นี้กันเลยนะคะ พระปิตานะคะ พระปิตารวยเมื่อยังนะคะไหว้ครูปี 67 นะคะปลุกเสกพิธีใหญ่นะคะ พิธีไหว้ครูปี 67 10 ปีจะมีฤกษ์นี้หนึ่งครั้งนะคะ นะคะ สวยมากนะคะองค์นี้ ด้านหน้านะคะเป็นยันนมาอุนะคะ ยันแก้วสารพัดนึกนะ ด้านหลังนะคะหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นยัน มหาเศรษฐีนะคะ ต่อโค้ดนะคะเลข2711เลข2711นะคะ องค์นี้เลข2711นะคะ เลข2711สวยมากเป็นเนื้อว่านนะคะ องค์นี้เนื้อว่านอาถรรพ์108นะ เนื้อว่านอาถรรพ์108จะสร้างแค่ 2,999 องค์เท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะจะสร้าง 2,999 องค์นะคะ วันนี้ให้ราคานี้เลยนะ ราคาโอนนะคะ 7,900 โอน 7,900 นะ พิเศษมากเลยนะคะ โอน 7,900 ปลายทาง 8,200 นะคะ โอน 7,900 ปลายทาง 8,200 ต่อมานะคะ เนื้อผงพุทธคุณนะคะ อุดเม็ดยาชนวนจัดสร้าง 2,999 องค์นะคะ เนื้อผงพุทธคุณนะคะ นะคะนิ้วเรียงชิดติดกัน ตอนนี้มีเกแล้วนะคะ เก๊เกลื่อนเลยนะ เช่าหาที่ไหนระมัดระวังด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ อุดเม็ดยาชนวนนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เป็นพระปิตารอยองค์แบบพิมพ์ประกบนะคะ พิเศษของความพิเศษเลย เลข1961 1961เลขสวยมากนะ เลข1961นะคะ องค์นี้นะ เลข1961นะคะ องค์นี้ นะคะ ราคาเท่ากันเลยให้มีเฉพาะให้เฉพาะวันนี้นะ มีให้เฉพาะวันนี้นะ โอน 7,900นะคะ ปลายทาง 8,200นะ ต่อมานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อว่าน เนื้อว่านสบู่เลือดร้อยปี สะดือผงยา จัดสร้าง 1,999 องค์นะ จัดสร้าง 1,999 องค์เท่านั้นนะคะ เนี่ย องค์นี้เนื้อว่านสบู่เลือดร้อยปีนะคะ สะดือผงยา สะดืออุดผงยานะคะ เลข593นะคะ เลข593นะ องค์นี้เลข593นะคะ องค์นี้นะคะ มีให้ราคา พิเศษเลยนะคะ โอน 8,500 โอน 8,500นะคะ ไปทาง 8,900นะ โอน 8,500ค่ะ ไปทาง 8,900 เลข593เลขสวยนะคะ ต่อมานะคะ องค์นี้เป็น เนื้อ ผงพุทธคุณนะคะ ผงพุทธคุณผสมเกศาเล็บโลหิตฟันหลวงปู่สร้าง 5,507 องค์นะ จัดสร้าง 5,507 องค์นะคะ ผงพุทธคุณ ผสมเล็บ ผสมเกศาเล็บโลหิตฟันหลวงปู่เนี่ยค่ะ มวลสารแบบล้น ล้นมากองค์นี้นะคะ เลข180นะคะ เลข180นะ องค์นี้เลข180นะคะ ราคา นะคะ ราคาให้ราคาพิเศษเลยนะ โอน 6,500 ค่ะ โอน 6,500 ปลายทางนะคะ ปลายทาง 6,900 โอน 6,500 ปลายทาง 6,900 นะคะ โอน 6,500 ปลายทาง 6,900 ต่อมานะคะ อ่ะ ต่อมานะ องค์นี้นะคะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติ เป็นเหรียญยืนนะคะเป็นเหรียญยืนของหลวงปู่นะคะ และมีจีวร ได้สายสิญจน์ติดให้ด้วยนะ องค์นี้สำหรับองค์นี้นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรวมธาตุนะคะ เนื้อทองแดงรวมธาตุนะ เป็นเหรียญยืนหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญยืนหนึ่ง ด้านหลัง เลข 4044 เลข 4044 นะคะ องค์นี้นะ เป็นเนื้อทองแดงรวมธาตุนะคะ สวยมากนะ สวยมากนะคะ เนื้อทองแดงรวมธาตุนะคะ องค์นี้ราคานะคะ ราคาโอนให้พิเศษเลย โอน 14,000 โอน 14,000 ไปทาง 15,000 นะคะ โอน 14,000 ไปทาง 15,000 นี่พิเศษมากเลยนะ นี่ค่ะ มีจีวรเกษา เอ้ย มีจีวรกับด้ายสายสิญจน์หลวงปู่ให้ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญยอดบารมี ยอดบารมีพิธีปลุกเสกพิธีเดียวกันกับ พระปิตารวยไม่ยังนะคะ พิธีเดียวกันเลยนะ เนี่ยค่ะสำหรับเหรียญยอดบารมีนะ องค์นี้นะคะ นวะลงยาแดงหน้ากากเงินนะ เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อนวะนะคะลงยาแดงหน้ากากเงินด้วยนะ สวยมากเนี่ยค่ะ คมมากนะคะจมูก พร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ด้านหลัง รวยรวยล้านล้านนะคะ ด้านหลัง เลข 922 นะ องค์นี้เลข 922 นะคะ องค์นี้ ให้ราคาพิเศษเลยนะ โอน 8,300 โอน 8,300 ไปทาง 8,500 ค่ะ โอน 8,300 ไปทาง 8,500 นะ นวะนะคะ นวะ หน้ากากเงินด้วยนะ ลงยาแดงหน้ากากเงินด้วยนะคะ พิเศษมากเลย ต่อมานะคะ เป็นรุ่นนี้ บารมีสิริจันโทนะคะ ปั๊มเงินปั๊มทองนะ เป็นเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองนะคะ องค์นี้ เนี่ยเป็นเหรียญปั๊มเงินปั๊มทอง ขอบนะคะ เมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ 0954146440 นะ 0954146440 นะคะ เลข 3123 เลขสวยมาก เลข 31 3123 เรียงด้านหลังนะ เลข 3123 นะ องค์นี้นะคะ ราคาให้ราคาพิเศษเลยโอน 4,900 โอน 4,900 นะคะ ปลายทาง 5,200 โอน 4,900 ไปทาง 5,200 นะ ต่อมาค่ะ เป็นรุ่นนี้นะคะ พระนาคปกนะ พระนาคปกนะคะ นาคปกของหลวงปู่ศิลานะคะ เล็กมากนะคะ นะคะพระนาคปก เล็กมากๆเนี่ยค่ะ นาคปกนะ ด้านหลัง องค์นี้นะคะ ราคาโอน 1,500ค่ะ โอน 1,500ไปทาง 1,600นะ โอน 1,500ไปทาง 1,600นะคะ นาคปกนะคะ ต่อมาจ้ะ ต่อมาเอารุ่นไหนดี เป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นนี้ หนุมานนะคะ หนุมาน สอนวิชาให้คงอยู่นะ หนุมาน อยู่ยงคงกระพันนะคะ ด้านหลัง บารมีครูนะคะ ด้านหลัง เลข 5119 5119นะ เลข 5119นะคะ องค์นี้นะคะ หนุมาน ให้ราคาพิเศษเลยนะนี่ วันนี้นะคะ โอนนะคะ ราคาโอน 1,800ไปทาง 1,900 โอน 1,800ไปทาง 1,900นะ ต่อมานะคะ องค์นี้นะคะ ประทายข้าวเปลือกนะคะ เป็นเหรียญประทายข้าวเปลือกหรือพญานกยูง พญายูงทองนะ เป็นรุ่นที่แม่ชีจันทานะคะ ร่วมปลุกเสก เนี่ยค่ะสวยมากเนื้อทองฝาบาทนะคะ มันหามันทำมันทานนะคะ เลข5125นะเลข5125องค์นี้นะคะราคาโอน 3,300โอน 3,300นะไปทาง 3,500โอน 3,300ไปทาง 3,500นะคะต่อมา นะคะต่อมา เป็นรุ่นนี้ เอารุ่นนี้ดีกว่านะ เจริญพรบนนะคะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ของหลวงปู่ศิลานะ องค์นี้เป็นเนื้อชนวนนะคะเป็นเนื้อชนวนนะ เนี่ยองค์นี้เป็นเนื้อชนวนนะคะ เลข1813นะคะเลข1813เจริญพรบนนะของหลวงปู่ศิลาเป็นเนื้อชนวนเนื้อชนวนสร้างไม่เยอะนะคะจะสร้างน้อย ด้านหลังเป็นยัน เหนือดวงนะคะ องค์นี้นะคะมีให้ราคานี้เลยนะราคาโอนนะคะราคาโอน โอน 4,300 ไปทาง 4,500 โอน 4,300 นะไปทาง 4,500 ค่ะนะคะ ทุกคลิปทุก EP แจ้งราคาชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะคะ ต่อมานะคะต่อมา เป็นรุ่นนี้ ขุนแผนปลาไหลเผือกนะคะ นะคะขุนแผนปลาไหลเผือกนะคะด้านหน้ามีตะกรุด2ดอกนะ ตะกรุดทองแดง2ดอกนะคะ เลข8765นะคะเลข8765ตอนนี้แบบโจรเกลื่อนเลยไม่เข้าใจมากๆแล้วก็ของเก๊ก็เยอะมากนะ ด้านหลังนะคะเจิมด้วยผงกรรมฐานนะคะ องค์นี้นะคะราคาโอน 3,900นะโอน 3,900 ค่ะ โอน 3,900 นะไปทาง 4,200 นะคะ โอน 3,900 นะคะไปทาง 4,200 นะคะ ต่อมานะคะเป็นรุ่นนี้นะคะจะให้ดูนะคะ เป็นรุ่นยอดเศรษฐีนะคะเป็นเหรียญยอดเศรษฐีและองค์นี้นะแยกชุดกรรมการนะคะแยกชุดกรรมการสวยงามมาก องค์นี้เนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินค่ะ สวยและเป็นเหรียญที่เหมือนหลวงปู่มากๆเนี่ยค่ะเหรียญมีชีวิต นะคะเนื้อทองฝาบาทนะคะหน้ากากเงิน ด้านหลังนะคะเป็นยันครอบจักรวาล เลข140นะองค์นี้เลข140นะคะด้านหลังเป็นยันครอบจักรวาล ให้ราคานี้เลยนะโอน 11,000 โอน 11,000 นะคะไปทาง 11,500 โอน 11,000 ไปทาง 11,500 ต่อ มานะคะ เป็นรูปนี้ พระสมเด็จรุ่นเสาห้าเนื้อผงเก่านะคะ เนี่ยเป็นเนื้อสีขาวนะ ให้ดูรอบๆอีกเบอร์โทรหนึ่งนะ 0636049715 นะคะ 0636049715 นะมีหน้าร้านชัดเจนแล้วนะคะก็จากที่เคยไปรับที่บ้านก็มาชมที่ร้านได้เลยนะคะ องค์นี้ราคาโอนนะโอน 1,200 ไปทาง 1,300 โอน 1,200 ไปทาง 1,300 นะคะ ต่อ มานะคะขอเผยแผ่บารมีนะคะแบ่งปันบารมีนะคะหลวงปู่คีบนะเมย์เริ่มจากเหรียญยืนองค์นี้เลยนะหลวงปู่คีบนะ ซีลเดิมเลยนะคะแต่ก็แกะซีลให้ชม <laughs> นะคะ เป็นเหรียญยืนเป็นเหรียญกฐินรุ่นแรกของหลวงปู่นะเป็นเหรียญกฐินนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาจีวรนะคะ เลข214นะเลข214ค่ะ องค์นี้นะคะราคาโอนให้ราคาพิเศษเลยนะโอน650โอน650จ้ะไปทาง700โอน650นะไปทาง700นะคะ องค์นี้นะทองแดงรมดำลงยาจีวรนะคะจัดสร้างไม่เยอะด้วยนะ ต่อมานะคะ องค์นี้ซีลเดิมเลยนะซีลเดิมเลยองค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะ เลข730นะคะเป็นเหรียญแจกเนื้อทองฝาบาทเลข730นะ เนื้อทองฝาบาทนะคะ เนื้อทองฝาบาทให้ราคาเดียวกันเลยนะคะโอน650โอน650ไปทาง700โอน650ไปทาง700จ้ะนะคะ อ่ะต่อมานะคะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์ของหลวงปู่คีบหลวงปู่คีบท่านอายุ110ปีแล้วนะคะถ้าใครอยู่ใกล้ก็มากราบขอพรหลวงปู่ได้นะคะที่ วัด ป่าสุทาวาสที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์วัดจัดสร้างนะรุ่นนี้เป็นวัดจัดสร้างนะคะ กรอบนะด้านหลังเนี่ยค่ะเหรียญทำน้ำมนต์ เลข13นะเลข13นะองค์นี้นะคะราคาโอน500 บาทโอน500นะคะไปทาง600โอน500ไปทาง600จ้ะเหรียญทำน้ำมนต์นะ เหรียญทำน้ำมนต์มีอยู่2เหรียญนะคะมีอยู่2เหรียญนะ องค์นี้นะคะจะเป็น เนื้อทองแดงลงดำลงยาจีวรนะ คะ ลงยาวงในนะคะ สวยมากองค์นี้ นะคะเข้มขลังเหมือนหลวงปู่มากๆนะคะวัดจัดสร้างด้วยเลข49เลข49นะคะราคาเท่ากันเลยโอน500ไปทาง600โอน500จ้ะไปทาง600นะ ต่อมานะคะ เป็นรุ่นนี้นะคะ เหรียญไพลีพินาศนะคะหลวงพ่อคูณ ปี2557ไพลีพินาศนะคะหลวงพ่อคูณปี2557ราคา นี่ค่ะ องค์นี้นะคะหลวงพ่อคูณนะ เลข4786 4786นะคะราคาโอนให้ราคานี้เลยโอน550จ้ะ โอน550ปลายทาง600นี่ค่ะด้านหลัง หลวงพ่อคูณนะคะรุ่นไพลีพินาศนะ โอน550ไปทาง600นะโอน550นะไปทาง600นะจ๊ะ ต่อมานะคะขอเผยแผ่บารมีพระอาจารย์ไก่หรือพระอาจารย์ชารัตน์คันติโกนะคะ พระอาจารย์นะคะหลายคนที่เคยเข้ามากราบไหว้นะคะแบบว่า ก็มอบตัวเป็นศิษย์ ทุกคนเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าพระเก่งไม่จำเป็นต้องแก่อันนี้คือเรื่องจริงมากๆนะท่านก็เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ว่ามาอยู่ที่นครพนมนะคะ อ่ะเมย์จะให้ดูเมย์มีเนื้อทองฝาบาทอยู่องค์หนึ่งนะคะ เลข185นะเลข185นะคะ องค์นี้ราคาโอนนะคะ ราคาโอน ให้ราคานี้เลยนะคะ โอนนะคะ ราคาโอน 900 เนาะ โอน 900 โอเค โอน 900 นะ เนื้อทองฝาบาทจะสร้างไม่เยอะนะคะ เนื้อทองฝาบาท แต่ละเหรียญอะจะสร้างไม่เยอะ ทุกเหรียญ ทุกเหรียญนะคะ ทุกเหรียญนะ ราคา เอ้ย ทุกเหรียญนะคะ ทุกเหรียญนะ ทุกเนื้อทุกเหรียญนะ รวมกัน 2,999 นะคะ รวมกัน 299 เหรียญเท่านั้นนะคะ อ่ะ เนื้อทองแดงนะคะ ทองแดงอาจในอนาคตต่อไปอาจจะแพงได้นะคะ ใครจะรู้นะคะ ต่อมานะคะ เนื้อทองแดงมีให้ดูเป็นเลขแบบนี้เลยแล้วกันนะ เนื้อทองแดงนะ มีเลข 535 เลข 535 นะ เนื้อทองแดงนะคะ ราคาโอน 550 โอน 550 นะ ไปทาง 600 โอน 550 ไปทาง 600 เลข 535 นะคะ เลข 535 เลขสวยมาก เลขสวยมาก 535 นะ ต่อมาค่ะ คือแต่ละคนที่ได้ไปอ่ะ ก็ไม่ปล่อยกันนะ ต่อมาเลข 322 322 นะคะ เลข 322 ใครจะฝากให้พระอาจารย์จารให้พระอาจารย์ก็มีก็จะเป็นธุระให้ วันนี้วันเปิดร้านใหม่นะคะ พระอาจารย์ก็เมตตานะคะ มาเจิมให้นะคะ ต่อมาเลข 463 เลข 463 นะ องค์นี้นะคะ เลข 463 นะ ทองแดงนะคะ โอน 550 ไปทาง 600 นะ ต่อมาเลข 7 เอ้ย เลข 971 นะ ขออภัย เลข 971 นะคะ ทองแดงนะคะ ต่อมาเลข 1650 นะ 1650 นี่สวยมาก เป็นเหรียญแบบเหรียญมีชีวิต ขนาดไม่ขึ้นกล้องก็ยังแบบสวยมากๆนะคะ อ่ะ เมย์ฝากนะคะ ฝากทุกท่านเลยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ